เอาครับวันนี้ก็อยู่ช่องผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มันก็จะมา สอนตั้งค่าปุ่มในแอป Vita สามเค นะครับผม วิธีวิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาแบบไวๆหน่อยนะครับผม ลำดับแรกให้คนสังเกตไปที่ด้านบนนะครับผมด้านบนสุดเลยแล้วก็สังเกตไปอันที่สี่นะ กดเข้าไปเอ้ย เป็นขอประทานนะครับไปอันที่ห้าครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับผมสังเกตด้านบนนะแล้วก็นับหนึ่งสองสาม สี่ห้าอันที่ห้านะครับผม ตามนั้นแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม ส่วนวิธีการตั้งค่าก็คือ ตรงนี้นะครับผม กดไปเลยหนึ่งครั้ง เห็นไหมปุ่มมันก็จะออกมา ส่วนสำหรับใครที่แบบ ปุ่มแบบปุ่มมันเลยจอใช่ปะ ก็คือน่าจะเลยแบบอีกแถบหนึ่งไปทางนู้นอ่ะ อันนี้คือผมเชื่อว่าแก้ได้ครับ ถ้าทุกคนแบบถ้ามันไปไกลเกินแล้วไม่เห็นปุ่มนะ ทุกคนก็ลองปรับปุ่มให้มันเล็กดู แล้วทุกคนก็ลากปุ่มออกมาก่อน ไม่งงนะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ลากปุ่มออกมาก่อนก็ได้ครับ ทุกคนสามารถลากลากปุ่มออกมาได้เลยนะครับผม ส่วนตรงนี้คือปรับไซส์ของปุ่มนะ เห็นไหมเนี่ยถ้าปุ่มมันเลยจอแบบเนี้ย อันดับแรกนะครับผมให้ทุกคนแบบปรับให้มันใหญ่นะ ถ้าปุ่มเลยจอให้ปรับให้ใหญ่นะครับผม แล้วก็ลากออกมาทางขวานะครับผม ด้านที่เราคิดว่ามันจะมีอ่ะ เนี่ยเห็นปะ แค่นี้มันก็ได้แล้วครับผมแล้วเราก็มาปรับปรับเลย ถ้าปุ่มมันเลยจอก็แค่ปรับให้มันใหญ่นะครับผมแล้วเราก็สามารถลากมันออกมาได้นะ ประมาณนี้นะครับผมส่วนใครที่อยากปรับปุ่มแบบไหนก็ได้นะครับผม แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะปรับให้ดู ปรับยังไงก็ได้ครับผมแต่ตอนเข้าเกมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เนี่ยเห็นปะเดี๋ยวผมจะปรับแบบนี้ให้ดูครับ พอเราปรับเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ให้เรากดตรงนี้นะครับผม กดไปแค่นี้ปุ่มก็จะหายไปแล้ว แล้วก็กากบาทออกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองเข้าเกมดู เห็นไหมทุกคนปุ่มมันก็จะแบบ แค่นี้ครับง่ายๆสั้นๆเลยครับผมส่วนสำหรับใครที่แบบมันกินจอไปเยอะจริงๆก็ให้ปรับให้มันใหญ่นะครับแล้วก็ลากออกมาอยู่ช่วงกลางๆจอก็ได้ครับ ตามนั้นเลยครับผม แค่ลากออกมานะ ง่ายๆครับคลิปนี้ ถ้าค่าปุ่มแล้วแต่ทุกคนเลย แถบด้านบนอันที่ห้านะครับผม คลิปนี้แบบมาเวสั้นๆนะครับผม ถามว่าผมไปเอาปุ่มอันนี้มาจากไหนนะครับ B กับ F นะผมเห็นมันเท่ดีก็เลย เอามาใส่ครับ <laughs> แค่นั้นเอง ผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันไว้ทำอะไรเนาะ แค่เห็นมันเท่เฉยครับ ก็เลยเอามา นี่ครับผม แค่นี้จริงๆทุกคน คือมันแบบมันง่ายจริงนะครับผม แค่การตั้งค่านะ เนี่ยเห็นปะปุ่มมันก็อยู่ในเกมแล้วน่ะ คนอยากได้ปุ่มแบบไหนอีกก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับ จะปรับตรงนี้มาอยู่ข้างล่างข้างบนแล้วแต่ทุกคนแล้วตามถนัดเลยครับผม ตามที่ทุกคนถนัดเลยครับ มันไม่ยากหรอกครับผมปรับปุ่ม ส่วนสำหรับใครที่แบบปุ่มมันที่แบบผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมที่บอกว่าปุ่มมันเลยจอไปแล้ว อันนั้นผมคิดว่าใช้วิธีการปรับก็ได้จะได้เหมือนกันครับผม แค่นี้ทุกคนก็จะสามารถแบบใช้ปุ่มได้ตามปกติแล้วครับผม แล้วใครอยากให้ผมสอนลงอะไรอีกหรือว่าสอนทำอะไรอีกก็บอกมาได้นะครับผม ผมพร้อมที่จะทำให้นะครับผมถ้าผมทำเป็นนะ โอเคครับ เนี่ยทุกคนเห็นปะเราก็ใช้ปุ่มได้จริงนะครับผม แค่นั้นเลยครับผม ปรับปุ่มก็สั้นๆแบบนี้แหละครับผม ให้เข้าไปกันค่านิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าจะดีก็คือกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ปรับเป็นทั้งหมดนะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของผมนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ